นี่ครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ตรงนี้น้ำเป็นสีเขียวเลยอะ นี่นะครับที่เป็นที่ที่เราชอบกระโดดน้ำกันจำได้ไหมครับ ตรงนี้น้ำ โชคดีนะครับ คือเรามาในช่วงที่มันเปิดเทอมแล้ว คนก็เลยไม่เยอะนะครับ แล้วก็มาตอนเช้าด้วยนะครับ คนเลยไม่ค่อยเยอะมาก ถ้าเป็นวันธรรมดาหรือวันปกติ คนจะเยอะมากนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ว่า คนชอบมาถ่ายรูปแล้วก็มาเล่นกันนะครับคือมันจะเป็นชั้นๆสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ด้านล่างของน้ำตกแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ที่ว่า จะต้องมาเล่นน้ำกันเลยนะครับ ต้นนี้มันเอ็นนะเนี่ย มีอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ เพื่อนๆเห็นข้างบนไหมครับ อันนั้นคือสะพานแขวนนะครับ จาก เชื่อมจากอำเภอชัยบาดาลกับอำเภอท่าหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู แต่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างก่อนนะ ถือว่าดีนะเรามาในวันที่แบบไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะ
ได้ซึมซับบรรยากาศ สวยงาม
ครับ
ถ้ามาแบบคนเยอะๆเนาะ มันไม่ได้ซึมซับแบบเนี้ย นี่เรามีเวลาโอ้ฟังเสียงน้ำไหล
เดี๋ยวจะหาเวลามาใหม่จะมาถ่ายรูปภาพนิ่ง วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยดิ ไม่ได้เอาลงมาครับนี่ครับตรงนี้ครับไฮไลท์เลยเนี่ย เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างต่อนะครับ แล้วตรงนู้นมีเขียนป้ายไว้ด้วยว่าอันตรายห้ามเล่นน้ำนะครับ น่าจะเป็นส่วนที่ลึกอะครับ ถ้าวันปกตินะครับ วัน เสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลนี่นะครับ คนเยอะมาก เดินลงมาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็น ช่วงที่อันตรายสักนิดนึงนะครับ โหน้ำสีเขียวเลยเดียว โอ้โหตรงนี้น้ำเป็นสีเขียวเลยอะ ตรงนี้ที่เรามาถ่ายรูปตอนนั้นจำได้ไหมตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงที่อันตรายน้ำลึกนะครับก็ถ้าใครจะเล่นบริเวณนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ น้ำ เขียวดีจังเลย มันร่มดีมันร่มรื่นดี นี่ก็ไปต่อได้นะครับแต่ว่าคงไม่ไปแล้วครับทางนู้นก็เดินเลาะไปทางนู้นเลยมันจะเลาะไปทางหลังวัดอะเนาะ แล้วก็ ไปถึงนู่นเลยที่ทำการจริงๆมันอยู่ตรงนู้นนะข้างหลังนู้นนะ นี่เรามาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง นายทริปตะลอนทัวร์ด้วยนะครับสำหรับภารกิจ ท่องเที่ยวตามวิถีนะครับ เราก็พยายามจะไปหาสถานที่ท่องเที่ยว ที่มันอาจจะเป็น unseen มาให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่ลุยมาในน้ำเลย ดูครับ
น้ำเขียวมากเลย
เป็นไงบ้างครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นที่ที่เราชอบกระโดดน้ำกันจำได้ไหมครับตรงนี้น้ำมันจะลึกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเด็กอ่ะ ถ้าเป็นเด็กก็คือต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นนะครับวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเดี๋ยวจะไปถ่ายอาจจะภาพอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกอะไรไม่ค่อยนุ่มหน่อย พอได้อยู่ครับแต่ภาพสายน้ำอาจจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ครับ ร่มดีอ่ะมันมีต้นไม้มันคุมไง
เย็นไหมพ่อบอย
ร่มดี คือ เอาเสื่อปูเนาะมานั่งปิกนิกกันนะ เลยครับ ใครเคยมาเที่ยวแล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ ว่าเคยมาเที่ยวปีไหนหรือจะเอารูปมาแชร์กันด้วยกันก็ได้นะครับเอามาแลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเราจะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นเราขึ้นไปทางฝั่งอำเภอชัยบาดาลนะครับ แล้วเราก็จะมาวน พาไปเที่ยวไอ เดินข้ามจากท่าหลวงเอ้ยจากลำนารายณ์จากชัยบาดาลนะครับ ไปท่าหลวงแล้วก็ไปหาอะไรกินกันโอเค ขึ้นกันดีกว่า ตามมา ครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานแขวนแห่งนี้กันนะครับ ข้ามจาก อำเภอชัยบาดาลนะครับ มาฝั่งอำเภอท่าหลวง เขาบอกเป็นสะพานแขวน ที่ยาวที่สุดของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ ยาวประมาณ 80 เมตร ที่มันมีที่มันเป็นยาวที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีแห่งเดียวไง มันมีที่เดียว เฮ้ยใช่หมาตัวนั้นไหมนะที่มันเคยอยู่แต่ก่อนอะ อันนี้คือร่องรอยที่ว่ามันเคยมีน้ำไหลนะครับนะ ปะ จูดี้ ไม่รู้ชื่ออะไรแล้วเรียกจูดี้แล้วก่อน ตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาเที่ยวกันบ้างแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ก็เลย อาจจะถ่ายน้ำตกมันไม่สวยนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ไปตรงหน้าป้ายฝั่
ธรรมดา
งชัยบาดาลนะครับแล้วกลับมาที่เดิมแล้วครับ นี่ครับ กลับมาตรงที่เถาวัลย์แล้วก็ไอ้ตรง ศาลาที่เดิมมาแล้วครับ ไม่เดีย ไหนไม่เดียอยู่ไหนโอเค
อ่ะ นี่ค่ะ
เคเปล่า
เย้เยี่ยม
เยี่ยมนะครับ ไปครับขึ้นฝั่งชัยบาดาลกัน ทางนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายป้ายด้วย นี่มีทางขึ้นแบบ ให้เขาเรียกอะไรนะ ให้ผู้พิการสามารถมาได้ ฝั่งนี้ก็ติดกับวัดด้วยนะครับ วัดน้ำตกหรือวัดวารินบุญญาวาสนี่เอง ตรงนี้เราไม่ได้ไปถ่ายนะให้เวลา
เอาไฮไลท์
ไฮไลท์อยู่ตรงน้ำตก ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่ช่องนายทริปตะลอนทัวร์นะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว ฝั่งชัยบาดาลนะครับ ฝั่งอำเภอชัยบาดาล ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น ที่ทำการของ อุทยานนะครับ ของเขาเรียกอะไรนะอุทยานปะ
อุทยาน
อุทยานนะ นี่ครับ นี่ป้ายที่เราเคยถ่ายกันนะครับ แม่เดียไม่มาระลึกความหลังเหรอ มาถ่ายรูปตรงนี้ คือใครมาที่นี่ครับ จะต้องมาถ่ายรูปที่นี่กันตลอดนะครับ
มันก็เป็นแบบที่ท่องเที่ยวใกล้ๆเนาะบ้านใกล้ๆบ้านเรา
ใช่
เหมือนเป็นที่เดียวอ่ะ
ใช่ครับ เป็นที่ทางธรรมชาติ
เป็นน้ำตกที่เดียว ใช่ค่ะ
ที่เดียวแต่ก่อนยังไม่มีเขื่อนป่าสัก นะครับ ก็น้ำตกถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอยู่แล้ว
ใช่
ใครเคยไปเที่ยว
ยังไงก็ต้องมาที่นี่
ใครเคยมาเที่ยวเนี่ยมาคอมเมนต์ได้นะครับ